ทัพ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับส่วนผู้ตัดสินเป็นผู้ตัดสินจากเวียดนามนะผู้ตัดสินคือตรันยุยคันนะครับ ผู้ตัดสินจากเวียดนามครับ ทัวร์นาเมนต์นี้มี4ทีมนะครับที่
เอาครับเกมเริ่มนะครับมาเลเซียในชุดสีเหลืองครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ขณะที่ ก็ถือว่าค่อนข้าง ธวัชชัยเล่นเร็วครับจังหวะนี้เข้ามาตรงกลางและมีโอกาสได้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับโอ้หลุดกรอบไปนิด
เคียงเลยครับลูกนี้ใกล้เคียงที่สุดที่ทีมชาติคือล็อกเหมือนจะล็อกไปอีกฝั่งนึงครับแต่สุดท้ายเลือกล็อกไปทางซ้ายของผู้เล่น9นะครับลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ทันเนียนคัพครับ
ผู้เล่นของเสือเหลือง มีโอกาสได้บอลครับโรยชามฮาชิมลุยฝ่าขึ้นหน้าเอาชนะธวัชชัยไปได้ด้วยตอนนี้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษและยิงลูกนี้โอ้โหแม่ไม่ได้ประตูครับ นานๆจะมีสักครั้งครับจังหวะโต้ลูกนี้ของมาเลเซีย
ได้ครับ เป็นโรฮิชามครับเอาชนะธวัชชัยอินประโคนมาได้ครับแล้วเปิดโค้งแต่ครับ
ให้มาธนกิจ ตัดเข้าในแล้วครับมีโอกาสได้ซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเลยแล้วยังไงธวัชชัยโอชารสยิงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้
เป็น2เซฟที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยไปติดหมายเลข14อย่างอามัดอาบูบาก้าครับ แต่ยิงแรกของธนกิจละออไข่นี่ถือว่าทำได้ดีเลยแหละครับ
คือน้ำหนักและทิศ
โรนันเบลชเมนนะครับ นักเตะใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ดครับ
ยิงลูกนี้โอ้โหแม่อีกหนึ่งโอกาสของเขาที่ได้ลุ้นประตู
นี่แหละครับวันนี้ยิงไกลหน้ากรอบของไทยนี่ได้ลุ้นหลายๆจังหวะเลยครับ แต่ลูกนี้เนี่ยบอลผ่านเสาออกไปครับ คือพุ่งสุดตัวเลยครับ
ต้องอยู่ครับไม่ให้นะครับพิรานานเข้าซ้ายและยิงเองลูกนี้แล้วก็ไปติดผู้รักษาประตูมาเลเซียอีกนะซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับโอ้โห
จังหวะซ้ำเนี่ยแรงเกินไป ดูอีกครั้งครับจังหวะยิงไกลล่ะครับของพีรนันท์ครับ บอลเนี่ยมันไปทางฝั่ง
จะมีโอกาสเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้โป่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ว่าต้องพุ่งปัดออกไปก่อนครับผู้รักษาประตูของมาเลเซียบอลนั้นยังไม่ออกด้วยนะครับ โอ้นี่ตะคิวมาอีกคนหรือเปล่าครับเพราะวิ่งเยอะจริงแต่ทำได้ดีอยู่แล้วครับ
มงแล้วบอลมัน
และบอลมาถึงที่นิพิษพลยังไงครับต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้และยิงไกลเข้ามาก็ยังไปติดผู้รักษาประตู โอ้โหเหนียวจริงๆครับชิยามี่นิพิษพลลุยเข้าไปครับและยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับโอ้เลยครับทีมไทย
แม่ชุดนี้ของทีมชาติเลยครับ ถือว่ายิงลอดช่องได้ดีเลยครับ
ลุ้นต่ออีกครั้งหนึ่งครับทีมไทยแล้วก็บอลออกหลังไปเลยครับผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ โอ้โหเป็นการประเดิมสนามนัดแรกครับจบลงด้วยผลเสมอกันครับทีมชาติไทยกับมาเลเซีย
0-0นะครับโปรแกรมนัดต่อไปครับทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับเมียนมานะครับในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนะครับแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาครับคุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube ของช้างศึกนะครับก็จะติดตามฟอร์มของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลทันเนียนคัพที่ประเทศเวียดนามครับ